จากการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐในวันนี้นะครับ ที่ประชุมก็ได้มีการเห็นชอบในเรื่องวาระสำคัญสำคัญหลายประเด็นนะครับ จะขออนุญาตนำเสนอเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ จะมีเกี่ยวกับเรื่องประเด็นแรกนะครับ เป็นเงินอุดหนุนเด็กและเยาวชนนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีนะครับ ที่อยู่กว่าต่ำกว่าเส้นยากจนนั้นเนี่ยตอนแรกนะครับ การให้เงินสนับสนุน 600 บาทต่อคนต่อเดือนนั้นเนี่ยจะเป็นไปนะครับตามเส้นของความยากจนนะครับ จากประมาณ 4 ล้านกว่าคนนั้น ในขณะนี้มีได้รับอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าคน แต่จากการประชุมในวันนี้นะครับได้เปลี่ยนวิธีการให้เงินสนับสนุนเป็นให้แบบถ้วนหน้านะครับ เพื่อที่ว่าเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีทุกคนในประเทศไทยจะได้รับเงินอุดหนุนนะครับจำนวนนี้ ในส่วนที่2นะครับได้มีการขอให้ปรับนะครับศูนย์เลี้ยงดูเด็กและส่งเสริมการพัฒนาเด็กนะครับให้มีการ เลี้ยงดูเด็กนั้นเนี่ยอายุตั้งตอนแรกจะเป็นตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ปีนะครับผมได้ขอให้ปรับเป็นตั้งแต่ 3 เดือนนะครับเป็นถึง 3 ปี เพราะว่าจะได้สอดคล้องกับการที่กฎหมายแรงงานนั้นอนุญาตให้คุณแม่นะครับสามารถลาคลอดได้ 98 วันนะครับก็จะประมาณ 3 เดือนนะครับก็เลยจะขอให้ศูนย์เลี้ยงดูเด็กนะครับได้ดูเด็กตั้งแต่ 3 เดือนนะครับไปจนถึง 3 ปีนะครับในส่วนต่อมาครับเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยของผู้สูงอายุนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เราได้เป็นขั้นสเต็ปบันไดนะครับ600 700 800 และ 1,000 บาทนะครับจะขอให้ได้เป็นถ้วนหน้านะครับแล้วก็จะได้เป็น 1,000 บาททุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องผู้สูงอายุนะครับจากที่เดิมได้ขั้นบันไดแล้วก็ได้ไม่ถ้วนหน้าจากนี้จะได้เป็นเดือนละ 1,000 บาทถ้วนหน้าแต่ทั้งนี้นะครับเป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการนะครับซึ่งจะต้องนำเสนอเข้าคณะใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในประเด็นสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยของความพิการนะครับจาก 800 บาทเราปรับขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ช่วยคนพิการครับจากที่เมื่อก่อนนั้นได้รับค่าตอบแทนนะครับชั่วโมงละ 50 บาทนะครับตอนแรกทางคณะทำงานเสนอขึ้นมาจะปรับจาก 50 บาทเป็น 80 บาทต่อชั่วโมงนะครับทางตัวผมเองและที่ประชุมมีความเห็นตรงกันว่าควรจะปรับขึ้นเป็น 100 บาทต่อชั่วโมงรวมถึงการจัดหาการบริการกายอุปกรณ์ให้กับคนพิการทุกๆคนด้วยนะครับดังนั้น 4 ประเด็นนี้เป็นข้อสรุปที่ทางคณะอนุกรรมการได้เห็นชอบนะครับเกี่ยวกับการดูแลพี่น้องกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนะครับรวมไปถึงสตรีนะครับและคนพิการผู้สูงอายุนะครับแต่อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ว่าเป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการที่ทางคณะทำงานนั้นเสนอมาให้นะครับขั้นตอนต่อไปคือคณะอนุกรรมการนั้นจะต้องเสนอข้อเสนอทั้งหมดนี้ที่เราเห็นชอบเข้าคณะกรรมการใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการดำเนินการต่อไปว่าเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณและนโยบายต่างๆครับ
แล้วพี่ทานข้าว